เราหาเสื้อผ้าที่ถูกกับเราค่ะ เราจะได้มีความสุขในในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งในคอลเลกชันนี้นะคะ ย่ารู้สึกว่าตอบโจทย์มาก ๆสำหรับบ้านเรา เพราะว่าเขาจะเน้นเรื่อง ยู วี protection ค่ะ ก็คือใส่เสื้อของ Uniqlo นะคะ ป้องกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับกับกับอากาศบ้านเรามาก ๆ แล้วก็เอ่อคอลเลกชันนี้มีสีใหม่เยอะมาก ๆ มีเอ่อลินิน มี AIRism มี baggy pants มี denim ที่คอลเลกชันนี้รู้สึกว่ามัน hip มาก ๆ มีความ แปดสิบ พอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าใครที่อยากลอง mix and match เองก็สนุกเหมือนกันค่ะ เพราะเพราะมีสไตล์ให้เลือกแบบหลากหลายมากๆ
เหมือนพี่ย่าในลุคนี้
ในลุคของย่า อันนี้ก็เป็น ยู วี protection นะคะ ก็ออกไปก็คือกันแดดเอ่อ ยู วี ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ก็จะมีความเป็นแฟชั่นด้วยแต่งเป็นแฟชั่นได้
ค่ะ อันนี้คือคือเขา free reign ให้เราทำอะไรก็ได้ ก็เลยแบบติดกระดุมน้อยหน่อย
เออ
เออบ่งบอกความเป็นญาญ่ายังไงบ้างคะในลุคนี้
อืมย่ารู้สึกว่ามันยังมีมันมันมีความ feminine นะคะ มีความ feminine แต่ว่าเราทำให้มันมี edgy นิดนึงในการที่ดึงให้เอวเล็ก
อา
เอ่อ เปิดในส่วนที่เรารู้สึกมั่นใจ ใช่ค่ะ
เอออย่าง
ปรับตามรูปร่างใช่
อย่างญาญ่า พี่ย่าบอกว่ามีสีใหม่ ๆ เยอะเลย ชอบสีไหนเป็นพิเศษคะ?
อืมจริงๆที่ชอบจริงๆอ่ะชอบสีสันนะคะ
เออ
รู้สึกว่าคอลเลกชันลินินปีนี้แบบสีแบบสะใจดีค่ะแบบไปไหนก็มีแต่คนเห็นแน่นอน
เออ
มีตามสีมงคลเลยไหมครับ
มีครบทุกสีค่ะ
เออ
เสื้อยืดเขาแบบ AIRism ตอนนี้เป็นแบบข้างนอกได้เลย
อา
ไม่ต้องใส่ข้างในค่ะ ก็ครบเลย
อา สนใจไปที่ช็อปได้เลยเนาะพี่ย่า
สนใจไปที่ช็อป Uniqlo ได้นะคะ หรือไม่ก็ไปที่ uniqlo dot com หรือว่าโหลดแอป Uniqlo ได้เลยค่ะ
เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาค่ะ ถามเรื่อง
ถามถึงทริปหน่อยจ้าที่ไปเที่ยวกับณเดชน์ใช่ไหม
ทริปอะค่ะ ที่ ณเดชน์
ค่ะ เอ่อจริงๆเป็นทริปที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกค่ะ
ค่ะ
แบบจองตั๋วแบบสองวันก่อนแล้วก็ไปค่ะ เพราะว่าละครยังไม่ได้เริ่มถ่ายก็เลยอ่ะไหนๆก็ว่างไปด้วยแล้วกัน
อา
คือพี่ย่าไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กลับกลับบ้านเอ่อปีใหม่ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยไปสวิสเลย
เออ เออ แต่สกีก็สนุกสนานนะคะ
<laughs> ก็
<laughs>
จริงๆอะหนูสกีไม่เป็นค่ะ
เออ
ใช่
เพิ่งไปเรียนตอนนั้น
เคยเรียนตอนเด็กๆมากๆค่ะ
อ๋อ
เออ
อือฮึ
ส่วนพี่แบร์ดูแบบว่า enjoy มาก
ใช่เขาเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
<chuckles> แล้วเขาไม่สอนเราเหรอลูกเขาสอนสอนเออ
สอนสอนสอนค่ะเท่าที่เท่าที่เขาจะสอนได้
ที่เห็น
แต่ว่าก็ก็ตูดเขียวมาก
<chuckles>
เออ
แบบล้มไม่หยุดเลย
ถ้ามันเป็นแบบทริปแบบเผชิญ
เออ
อะไรนะ ก้าวผ่านความกลัวของเราด้วยถูกไหม?
ค่ะตอนเด็กๆสกีค่ะ แล้วก็เหมือนที่บ้านเอ่อทุกคนเก่งมากๆทุกคนก็ค่อนข้างกดดันเราให้แบบให้ลง
อ๋อ เหรอ
slope ใหญ่เลย แล้วก็ยังปิดเอ่อพิเอ่อยังเบรกไม่เป็น
เออ ค่ะ
เราจะชนคนอื่นเราตกใจแล้วก็แบบฝังใจค่ะ
อา ฝังใจ
แล้วตอนนี้มันหาย
เพราะว่าเราหยุดไม่ได้อะ
หายกลัวแล้วใช่ไหมตอนนี้
ผ่านหรือยังคะ
ก็
ทางนี้ชนไหมคะ
ไม่ชนใคร
อ่า
ค่ะ
เป็นทริปก้าวผ่าน
จะชน
ก็ก็รู้สึกว่าแบบ
เหตุการณ์ร้าย
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญชุดสกีทำให้เราดูหุ่นดีมาก
อ่า เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะเล่นไม่เก่งก็ขอให้ดูสวยแล้วกัน
ใช่มีมี มีแบบมีคนชมว่าแบบญาญ่าก็เอาชุดสกีอยู่เพราะมันต้องพองๆแต่ว่าเราสามารถโชว์
ๆเออ
curve แบบอะไรได้สวยงาม
เอาอยู่ทุกคืน
เออ
เอาสิ
อันนี้คือคำตอบ
ไม่ต้องตอบนะครับ
ต้องตอบ
ไม่ข้ามไปเลยค่ะ
เออ เออคำตอบคือท่าทาง
หนูก็รู้สึกว่าหนูใส่แล้วหนูสวยโอเค
อ่า
แต่นอกจากชุดหลายคนก็โฟกัสสร้อยเพชรใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นของขวัญเอ่อที่พี่แบร์ให้ค่ะ
จ้า
ครบรอบ
ครบรอบเลยยาว
สิบเอ็ดปี
อ๋อ
ใช
อะไรนะ
่
เป็นสิ่งที่เราขอเขาไว้
ไม่ได้ขอค่ะ
เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่
เออ
จริง ๆ มันน่ารักมากเลยมันมีแบบมันมีของที่หนูชอบเป็น pendant แบบมีม้ามีมีไอติมมีอะไรอย่างงี้
แสดงว่าสั่งทำพิเศษเลย
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
ปกตินี่เราคือให้ของขวัญกันใส่กันทุกเทศกาลเลยไหม
เรื่องในรอบสิบเอ็ดปี
เอ่อ ก็ให้นะคะ ก็ให้นะคะ ก็อยากให้แบบวันที่มันสำคัญมันสำคัญขึ้นมานิดนึง
เขาให้เขาให้ที่ไหนนะเขาไป
ให้ให้ที่นี่ค่ะ
อ๋อที่ไทย
ใช่ แต่ว่ายังหาโอกาสใส่ไม่ได้
ก็เลยเอาไปใส่ที่นู่น
ใส่ใส่ที่นู่น
แฟนๆแซวว่า
แล้วหนาวมากแต่หนูอดทนมาก
แฟนๆแซวว่าเม็ดเม็ดเพชรแสบตามาก
เก็บความเย็น
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เอ อเอาสิวันนี้มันหลด
แต่
พี่แบร์
นี่เลิศนะ
พี่แบร์ดีไซน์เองพี่แบร์แบบดีไซน์เองไหมคะหรือว่าโอ้
ใช่ค่ะเขาดีไซน์เองหมดเลย
โอ
อือหือ
้
แต่ทำไมแบบมาพร้อมกับแคปชั่นว่าแบบว่าสร้อยนี้แบบแฟนซื้อให้
เอ่อหนูเขียนว่าหนูเขียนว่าอะไรนะ
ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิด
เออพี่ดูให้
หนูบอกว่าขอให้ปีใหม่นี้มันแบบวิบวับเท่ากับสร้อยที่แฟนซื้อให้ค่ะ
อ๋อนี่ไง
เอา
แล้วมีแฮชแท็กคนขี้อวด
คิดนานมากคิดนานมาก คิดก่อนที่จะเอาชุดไปเลย
อ่าตอนตอนที่เขาเอามาให้เขาบอกอะไรกับเราอะคะ
ไม่ได้บอกอะไรนะคะ จริงๆ พวกแบบ anniversary ของขวัญก็จะให้กันเป็นปกติอยู่แล้ว
คือยื่นให้เลยโดยที่แบบ
เออยื่นให้ anniversary Happy anniversary
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรอเอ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 อ
แล้วย่าเองให้อะไรพี่แบร์ล่ะสิบเอ็ดปีแล้ว บอกได้ไหม
ยังไม่ให้เหรอคะ
A cake <laughs> ให้ของให้ขนมมั้งคะให้เอาของกินหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ให้ไปให้ทำทำเองเหรอ
แต่เราทำเอง
ไม่
โอ้ยแรงมาก
สลับกันค่ะ ปีที่แล้วหนูให้ของใหญ่ไปแล้ว
อ่
เป็น
พี่แบร์พี่แบร์บอกไหมคะว่าทำไมถึงแบบดีไซน์มาเป็นแบบ
า
มีความหมายไหมเออ
แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นของที่หนูชอบหมดเลย
โอ
อ๋อมันประกอ้บไปด้วยเพชร
รอ
ใช่ เป็นเหมือนแบบ
เรื่องม้าด้วย
เป็นม้าที่เป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็มุมนี้คือ detail ทุกคือทุกอย่างที่น้องย่าชอบหมดเลย
ประมาณนั้นค่ะ
อืมใส่ใจ
เป็นแบบเดียวในโลกเลย
เป็นเส้นเดียวในโลก
เส้นเดียวในโลก
หนึ่งเดียวพี่แบร์เป็นคนออก
น่าจะนะเพราะว่าใช่เขาเขา
เออ
ลองตรง
น่าน่าจะค่ะ
ดีใจเอง
เพราะว่าเขาเขาคิดแบบคิดเขาคิดแบบเอง
เขาดีใจเอง
เออตอนตอนเขาบอกคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบอู้อย่างนี้เลยไหม
เออ
อืม
ตอนแรกอะหนูไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยค่ะ หนูก็เห็นว่าอู้เพชรเต็มเลยเพชรเต็มเลย
เออ
เห็นเพชรก่อนเลยเหรอ
คือมอง คือมองที่ความวิบวับก่อน
แต่ว้าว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 
เออ
เออ
แล้วเขาบอกว่านี่มันคือไอติมนะเห็นไหมหัวใจนะอะไร
อืม
อ่
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างอย่างอย่าง
แอบถามราคามาไหมคะว่าพี่แบร์คะ
เออ
ไม่ถามไม่ถามเราไม่ถามกันค่ะ
เออ
เออ
เพราะไม่งั้นของขวัญต่อไปเราก็ต้อง
หนัก
เราจะหนักเหรอ
เท่านั้นแล้วมันมันจะหนักมากค่ะ
การบ้านมันจะหนักเรา
อย่างในนั้นในในสร้อยเพชรมันมีสัญลักษณ์ของพี่แบร์อะไรอยู่ในนั้นไหมฮะที่แบบบ่งบอกถึงความเป็นตัวของพี่แบร์
มีสลักชื่อหรือแบบ
อืม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
มีของของเราทั้งนั้นเลย
มองตรงลูก
เป็นสิ่งที่เราชอบหมด
ใช่มีแต่ของที่หนูชอบ
เออแต่หลายคนก็ลุ้นว่าแบบจะมี
มองพี่หางตาก็คน
moment อะไรหรือเปล่ากับทริปนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ทริปสวิสเหรอคะ
ใช่เพราะเห็นมีทำหิมะรูปหัวใจ
เออ
ไม่มี
ปั้น ไม่มี ปั้นปั้นกันนานไหม
ดูดูสายตาดูผิดหวัง
เสียผิดหวัง
ไม่ไม่ไม่
นะ
จริงๆรอคอยเหรอลูกเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็หลายคนถามค่ะ
เออ
ใช่
เพราะว่ามัน
เออ
ใช่
เป็นหัวใจแต่
อืม
ใช่
ว่า
เออ
ไม่รู้มันเล่นเล่นกันเฉยๆก็เลยก็เลยปั้น
อ๋อ
แอบมีคิดบ้างไหมคะว่ามันจะมี moment พิเศษไม่เลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เพราะว่า
ไม่ไม่น่าใช่
เรามีเซนส์
อืมใช่หนูว่าไม่ใช่ทริปนั้นแน่นอน
เออ
อืม
ก็คิดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เพราะว่า
แล้วมีการ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ่า
อ๋อ
แบบแบบอยู่ดีๆก็ก็ไปใช่ค่ะ
ติดปุบปับ
คือเราเซนส์แรงเหรอเขาว่าเขาจะขอเมื่อไหร่อะไรยังไงหรือเขาเรา
ก็
เขาจะรอบคอบขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
หนูอีกสองวันที่เขาบินกันไปแล้วแล้วหนู
เออเออ
เขาบินกันไปแล้วแล้วหนูเพิ่งซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเผื่อเขาเปลี่ยนเกมทันแบบว่ากระทันหัน
อ๋อ เผื่อเขาจะพกติดตัวตลอดเวลา
I don't think so ไม่น่าไม่น่าไม่รู้ไม่หนูไม่รู้
เอาแล้วแล้วแล้วตอนที่จัดกระเป๋าคิดไหมว่าอ่ะเดี๋ยวเผื่อเตรียมชุดสวย
ไม่ค่ะ ไม่ขนาดนั้นใช่ค่ะมันหนาวเตรียมอะไรสวยมากไม่ได้เดี๋ยวไม่ไหว
อ่า
ย่าอะไร
หรือเพราะเราสวยตลอดเวลาแล้วไม่ต้องอะไรมากก็ได้
ไม่
ๆก็ด้วยอ๋อ
เอาก็เหมือนคิมนะเพราะว่าคิมเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเขาก็ยัง
<laughs>
เออเขาก็ชุดชุดวอร์มเลยนะ
แบบ โดนเซอร์เออเซอร์ไพรส์ได้เลย
ใช่ค่ะชุด
เออ
อ่ะคิดหนักแล้ว
มีมี sense ไหมคะว่าปีนี้มี sense ไหมคะว่า
เอามันผ่านมาแล้ว
I don't know ไม่รู้เลย
ปีนี้
เออ
ค่ะ
เออ
อืม
ไม่แล้วความคาดหวังของเราที่เราบอกว่าอยากให้แบบ อ่าตอนขอแต่งงานเป็นที่บ้านที่นอร์เวย์ที่อะไรอย่าง
ขยี้น้อง
อ๋อไม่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 ได้คาดคาดไว้ไม่ได้
เอาไว้
ไม่ได้วาดฝัน
ฝันไว้
อะไรเลยค่ะใช่ค่ะสำหรับอะไรแบบนั้นแต่ว่างานแต่ง
เออ อ่าแต่เราเคยบอกว่าเราอยากได้
มีในหัวแล้ว
อ๋อ
Oh God
เดี๋ยวงานแต่งคือมีในหัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตั้งตั้งแต่เด็กค่ะตั้งแต่เด็กใช่ค่ะ
อ๋อ บอกแต่บอกเขาแล้วใช่ไหมว่าอยากได้แบบไหน request ไปแล้ว
เหมือนจะเคยเล่าให้ฟังค่ะเคยเล่าให้ฟัง
เคย
เออ
ซึ่งเป็นไปได้จริงๆ
อืมต้องต้องมีคนขอหนูก่อนค่ะ
เออ
ต้องมีคนขอ
วาเลนไทน์ทำงานค่ะ
งาน
อ่า
ไม่มีฉลองเลยเหรอ
คู่ไหมคะไม่งานคู่นะคะงานคู่ไหม
ไม่ค่ะทำงานใช่
มีนัดฉลองก่อนหรือหลังไหม
ยังไม่ถึง
เออ
เดือนนี้เดือนละเดือนนี้ยังยังยังไม่เดือนหน้าค่ะเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนปีที่แล้วป่ะที่ไปปิกนิกกันที่สวนในเวลาฉิวเฉียด
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูอีกทีค่ะ
โอเคไหม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะพี่ย่าขอบ